สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับดิฉันนะคะซอกแซกซุบซิบกระซิบอาชีพนะคะ ดูมันแบบวันนี้มีอะไรแปลกๆข้างๆดิฉันเนี่ยนะคะ ไม่ได้อะไรแปลกๆหรอกค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนะคะ แล้ววันนี้เราต้องมาร่วมงานกันทราบมาว่าเป็นอาจารย์ของที่นี่เป็นคุณครูของโรงเรียนสาธิตที่นี่นะคะ อยากจะให้ น้องมดดำแนะนำตัวนิดนึงละกันดีกว่านะคะ วันนี้มากับมดดำสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
นางสวยค่ะ
ค่ะชื่อน้องมดดำนะคะตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ครูของโรงเรียนสาธิตนะคะ
โอ้
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
สอน วิชาอะไรคะ
ตอนนี้ก็สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะก็ไม่ธรรมดาจะบอกว่าช่วงที่นั่งคุยกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ A B C D E ไม่ใช่นะคะ is am are was were ไม่ใช่นะคะต้องบอกว่าเด็กๆคงชอบมากๆเลย
ก็น่าจะชอบ <laughs> ในความสดใส
ใช่นะคะมีอะไรที่แปลกใหม่ถูกไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเรียนการสอนมันจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วใช่ใช่ใช่
ในความสดใส ต้องเท่าทันโลกเท่าทันเหตุการณ์แล้วก็เท่าทันเด็กยุคใหม่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าฉะนั้นถ้าจะเป็นเช่นนั้นดิฉันจะขอเรียนเชิญคุณน้องมดดำมาทุกวีคที่เราจะมีการอัดเทปสัมภาษณ์กันโอเคไหม
โอ้ยต้องขอบพระคุณมากค่ะ
นะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะได้ชื่นใจว่าเห็นคุณครูสวยๆนะคะมา อธิบายวิชาชีพต่างๆหรือมาแนะนำวิชาชีพต่างๆให้กับคุณผู้ชมด้วยแล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยวันนี้มีอาชีพอะไร
สำหรับอาชีพนะคะในวันนี้ที่เรามานำมาฝากกันนะคือนั่นคือสจ๊วตนั่นเองค่ะ
Why I want to be a pilot นะคะภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
Yes
I want to be a pilot นะคะถูกไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับคุณเบิ้มกันดีกว่าสวัสดีค่ะคุณเบิ้
สวัสดีครับผมเบิ้มนะครับอิทธิพลบุญผูกครับก็
ม
จบการศึกษาปริญญาตรีครับการบัญชีครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับแล้วก็จบปริญญาโทการจัดการการท่องเที่ยวครับมามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมหิดลอินเตอร์ครับผมแล้วก็หลังจากจบปริญญาตรีนะครับก็มาทำงานทางด้านจบโดยตรงที่เรียนมาก็คือทำบัญชีครับอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับอยู่ปีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นครับก็มาเป็นสจ๊วตครับประมาณ15ปีแล้วครับผม
ต้องถามเทคนิคแล้วล่ะ
ถามเลยเนี่ยเดี๋ยวอยากถามเยอะไงถามเลยเต็มที่
อยากรู้จังเลยค่ะว่าอยู่ๆจากการเป็นนักบัญชีกลายเป็นสจ๊วตสุดหล่อวันนี้มีแนวทางหรือเส้นทางชีวิตอย่างไรบ้างอยากให้ลองเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เรียนบัญชีครับพอเรียนบัญชีปุ๊บไม่ชอบคราวนี้ไม่ชอบปุ๊บทำไงดีล่ะก็เลยมองหาว่าถ้าเกิดเราจบไปทำอะไรจบบัญชีไปแต่ไม่ทำบัญชีทำอะไรได้บ้าง
อืม
ใช่ไหมครับก็เลยมองเห็นอาชีพนี้ครับอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพนี้เหตุผลแรกก็คือแบบเหตุผลเหมือนคนทั่วไปเลยครับเด็กๆทั่วไปเลยมีเงินกับเที่ยว นะครับสองอย่างนี้
แน่นอนเลยอันนี้สำคัญมากเงิน
เหตุผลแรกๆเท่านั้นอย่างนี้เลยครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ครับมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับประมาณนี้ครับ
อ
อื
ื
แสดงว่าเขาไม่ธรรมดานะเขามีทุกสิ่งอย่างแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะไม่ใช่แค่เป็นสจ๊วตได้ข่าวมาว่าข่าวดังมากเลยเขาเป็น
ม ใช่
instructor ของในองค์กรของเขาด้วยนะคะเป็นครูสอนรุ่นน้องๆถูกไหมคะนอกจากเป็น
อ่าใช่
instructor เสร็จแล้วเป็นอาจารย์พิเศษมหา
นอกวงการนอกวงการนั้นเป็นอะไรคะ
นอกองค์กรเป็นอาจารย์ใช่ไหมคะไหนไหนแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
นะครับเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
โอ้
คือ สิ่งวิชาที่สอนนะครับวิชาที่สอนเอาเป็นที่ของสายการบินก่อนแล้วกันนะครับวิชาที่สอนก็คือของสายการบินเนี่ยเวลาเราขึ้นไป
อืม
ปฏิบัติงานบนเครื่องใช่ไหมครับผู้โดยสารนะครับโดยทั่วไปแบบ99%นะครับก็จะ เห็นงานของเราในส่วนของการบริการ
อืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับงานของเราในส่วนของการบริการครับแต่ว่าสิ่งที่เหนือกว่าการบริการนั่นคือเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะถูกต้อง
เนาะเราแบบลูกเรือครับแอร์สจ๊วตมีหน้าที่อย่างหนึ่งคือเป็น เจ้าหน้าที่อากาศยานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารคือสำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นผมเป็นครูฝึกในส่วนของความปลอดภัยของอากาศยานตรงนี้ครับ
โหแสดงว่ามีอะไรหลายๆอย่างในตัวเองมากมายนะคะเป็นส่จ๊วตเป็นนักบัญชี
ใช เป็นผู้ฝึกสอน
เป็น ผู้ฝึกสอนนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์มหาลัยหมดยังคะเนี่ยหมดหรือยังคะ
โอ้โหอันนี้หลายอย่างสิหมดหรือยังคะ
ครูสอนดำน้ำครับกำลังพยายาม
หืม
ไหม
ฝึกในขั้นเป็นครูสอนดำน้ำอยู่ครับผม
โอ้โห
กำลังจะบอกว่าให้
ตอนนี้
XX ไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอกแต่ว่าไม่ทันแล้วนะคะใครอยากเรียนดำน้ำเชิญนะคะไปเรียนกับอาจารย์เบิ้มได้เลยนะคะนี่
อ๋อ ตอนนี้คือมีครบแล้วนะบนบกใช่ไหมก็คือนักคิดนักการคำนวณ
เออ ข้างบน
บนอากาศสจ๊วตตอนนี้ลงน้ำแล้วนะคะอ๋อ
อ่ะค่ะเดี๋ยวจะทำยังไงอีกคะยังมีอีกเยอะเลยนะโอ้โหหลากหลายจริงใช่ใช่ต้องบอกว่าจริงๆนะ
ทุกภาคส่วนนะคะตอนนี้
ครับ
พี่ก็เหมือนกันนะคะเป็นคนที่ทำงานโรงแรมมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบบค่อนข้างที่จะมี
อืม
connection เยอะแล้วเราก็จะรู้จักตรงนี้คนต้องบอกว่าคนที่ทำงานสายบริการนะคะจะมีเขาเรียกว่า
อ่า
connection มีรู้จักคนนู้นคนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วมันก็จะต่องานกันไปได้เรื่อยๆเห็นไหมเขาเรียกว่าไม่ได้หยุดนิ่งเลยทราบมาว่าเมื่อกี้เฉลยไปแล้วว่าเป็นครูสอนดำน้ำก็จะเป็นช่วงไหนนั่นเอาเวลาไปไหนไปดำล่ะคะช่วง
อืม อ่า อ่า
มันหยุดบินใช่ไหมครับไฟแดงดาวอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราเลยเพราะฉะนั้นก็คืออาศัยช่วงเวลานี้ครับทำในสิ่งที่เราทำได้ไปตามหาความฝันอื่นๆอีกครับ
เออ ค่ะ ฮะ ใช่โอ้ดีมากๆเลย
ทีนี้อยากให้ ลองแนะนำมาค่ะว่าในการปรับตัวเนี่ยเราใช้มุมมองยังไง
ถ้าเกิดเราให้แบบgive and take อะครับถ้าเกิดเราให้
อืม give before take ใช่
ครับเราให้อะไรคนอื่นไปเราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา
อืม อืม
นั่นหมายความว่าถ้าเราให้สิ่งดีๆกับคนอื่นสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาหาตัวเราเองครับ
อืมมันก็คือหัวใจหลักของการเป็นงานบริการถูกต้องไหมคะ
สุดยอดเลยอ่ะ ถูกต้องค่ะ
อื
นี่แหละคือเขาเรียกว่า
ม
give before take นะคะเราส่งสายตาให้ใครเรายิ้มเราทำปฏิบัติกับใครอย่างดีเขาก็จะปฏิบัติกับเราอย่างนั้นกลับมาด้วยนี่คือหัวใจของคนที่ทำงานบริการต้องบอกว่านี่แหละเขาเรียกว่าอะไรนะคนบริการโดยแท้
อืม
hospitality นะคะ hospitality นี่คือรวมนะคะรวมทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะบกเรืออากาศอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับงานบริการ
อืม บริการ
นะคะทีนี้น้องๆที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยากรู้แล้วล่ะว่าอุ้ยพี่เบิ้มเนี่ยหนูก็ไม่ได้เรียนสาขาเหมือนพี่เบิ้มเลยจะทำยังไงดี
อ่า
มีอะไรที่จะแบบ
แนะนำ
แนะนำบ้าง
วิธีการเตรียมตัว
ใช่เอาอย่างนั้นดีกว่า
อยากให้เป็นแบบ inspiration กับน้องๆที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะว่ามีวิธีการเตรียมความพร้อมตัวเองยังไงในการที่จะเดินไปสายทางสจ๊วตแบบเนี้ยค่ะหรือแอร์โฮสเตสอะไรต่าง
ถูกต้อง ใช่
คือถ้าเกิดถามคำแนะนำนะครับก็ ทุกสายการบินทั่วโลกครับที่ทราบก็จริงๆแล้วทุกสายการบินนะครับคือเขาก็ไม่ได้ require หรือว่าต้องการวุฒิที่แบบเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดเรียนอะไรสำหรับการเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับก็เรียนคณะอะไรก็ได้ครับเนาะแต่ถ้าเกิดความฝันเนี่ยครับมั่นใจว่าเรายังอยู่เนาะ
อือฮึ
เพราะเราเรียนก่อนแล้วเรียนให้จบครับเรียนให้จบแล้วก็ เข้ามาสมัครครับทันทีที่บริษัทหรือว่าสายการบินต่างๆเปิดรับสมัครครับก็เข้ามาสมัครครับคือถ้าถามผมนะถามพี่ได้เลยว่าถ้าเกิดถามว่า
อืม
รู้สึกยังไงที่ได้เป็นสจ๊วตแล้วจบบัญชีมาแต่เป็นสจ๊วตคำตอบพี่คือคุ้มครับ
อ่า เห็นไหม
อืม
ทุกอาชีพเขามีของเขาเองอ่ะแล้วต้องบอกอย่างนั้นนะคะขอถามคำถามนิดนึงคนที่จะเป็นแอร์สจ๊วตได้เนี่ยสำคัญมากเลยเนี่ยคือเรื่องของภาษาถูกไหมคะทีนี้พี่ว่ามีแนะนำยังไงคะว่าหมายถึงว่าจะต้องไปเรียนเพิ่มหรือว่าต้องแบบคล่องในเรื่องภาษาแล้วภาษาเดียวพอไหมภาษาอังกฤษพอไหมหรือว่าต้องมีจีนมีญี่ปุ่นมีอะไรอย่างนี้ด้วยสำหรับณตอนนี้
อ่า
อืมครับ เอาเป็นคำถามสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับภาษาเดียวพอไหมคือสำหรับผมเองอะตอนนี้ครับคือภาษา พูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเป็นภาษาที่สองแล้วก็เริ่มเรียนภาษาจีนด้วยนะครับตอนนี้ถ้าถามว่าในส่วนของที่เป็นประโยชน์ไหมคือแน่นอนครับภาษาที่สาม
ค่ะ อืม เป็นทุกอย่าง
จะได้ประโยชน์นะจะได้ประโยชน์จะได้เขาเรียกว่าข้อได้เปรียบแล้วกันนะครับเนาะในการสมัคร
อือฮึ
ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าคือสำหรับคนที่ไม่ได้อย่างผมนี้ครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าภาษาที่สองก็คือภาษาไทยเอาให้แม่นนะครับภาษาอังกฤษเอาให้สื่อสารได้
อือฮึ อืม
ผมแนะนำคำนี้แบบนี้ดีกว่าเนาะจะได้แบบว่าแบบเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อ่า
วันนี้มีอะไรจะถามต่อไหมคะตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะได้เจอคนหล่อ
ตื่นเต้น ว้าวหวังว่าเราคงจะได้เจอกันบนเครื่อง
<laughs> ตื่นเต้น ใช่
นะคะสักวันใดวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะไปเช็คก่อนว่า
วันใดวันหนึ่ง มีคิวบินวันไหน
มีคิวบินวันไหนจะได้ไปประเทศนั้นด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเบิ้มมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆที่กรุณาสละเวลามาให้ความรู้กับน้องๆแล้วก็
<laughs> อ่า
คุณผู้ชมในรายการนะคะซอกแซกซุบซิบกระซิบอาชีพทุกวันเสาร์นะคะเวลา 5 โมงเย็นนะคะทางช่อง Uni Channel นะคะโดย Uni Learning Center มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ทางช่อง Facebook นะคะทาง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็ทางไหนอีก
อ่า
Instagram นะคะมีหลากหลายเลยนะคะมีทุกอาชีพที่ทุกคนอยากรู้ใครอยากรู้เรื่องราวของอาชีพใดๆ DM กันเข้ามานะคะ Direct Message กันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนด้วย
ได้ค่ะ ขอฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจนะคะแล้วก็ทางช่องทางของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ใครอยากเรียนดำน้ำติดต่ออาจารย์เบิ้มนะคะครูเบิ้มพี่เบิ้ม
ได้เลยค่ะ ได้หมดเลย
นะคะน้องเบิ้มได้หมดเลยนะคะ
มีความเป็นกันเอง positive thinking ถ้าอยากได้ทักษะดีๆติดต่อที่ครูเบิ้มได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะต้องวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็ลาคุณเบิ้มไปก่อนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ